รสมะพร้าวอ่ะแกก็มี
โอ้ยเด้ง สวัสดีครับผมนี่มิแล้ว วันนี้ผมจะมาอยู่ในแมป อะไรไม่รู้เนี่ยฮะเขาวงกต ไหมครับ คุณเหนื่อยจะเกียนทุบนะครับ
ไม่ได้ทุบ
โอ้โห ตื่นเต้นวะใกล้ถึงทางออกอู้ไม่
ผมโดนขังแล้ว
ผมก็โดนขังเลยครับ แต่ผมยังจำทางกลับอยู่ได้
กุ้งอย่างเดียวเว้ย
มุ่งตรงสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ตรงนั้นไม่มีอะไรครับวันนี้ผมเคยไปแล้ว โอเค ด่านแรกก็ ง่ายๆหน่อย
เอา
ง่ายบ้าน
เออง่ายบ้านเลย
ไม่มีอ่อนเลย ด่
เฮ้ย
านแรกมาก็ยากแล้ว ไม่มีอ่อนให้ แมปแบบนี้
โคตรยาก โอ
ปวดหัว้เลย
ปวดหัวเลยอ่ะ ผมไม่ปวด
แป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ก่อน
ตรงนี้แม่ง
จะเกียร์สักหน่อย
ตอนนี้เราไม่ทางกัน
เดินมั่วเลยตอนเนี้ย อันนี้เนี่ยเดินมั่วแล้ว เขาอยากเดินมั่วป่ะ
เดินมั่วเด็ก
เพราะว่าเดินมั่วเพื่อฟุกเจอ ครับ ยังครับ ดูทางออกก่อน อ๋อ วันนี้ไม่มีทางให้ออกคนเหนือ
เอา
เนี่ย เฮ้ย นี่ไง ผมรู้วิธีออกแล้ว ผมลองกระโดดดู แถวนี้หน่อยแถวนี้ทางตัน
พี่เนี่ยสีของเด็ก
เปลี่ยนจะ หนึ่ง
บอกตรง
โอ้โหแค่ด่านแรกก็ผ่านมา3 นาที เที่ยงคืน3 นาที
โหด่านแรกยังยากเลยอะครับ
ตอนนี้ผมกำลังมุ่งตรงไปสุดขอบฟ้า
ด่านแรกไม่ป่วย ด่านแรกไม่ป่วย
ผมกำลังพยายามหาอยู่เนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละ
ครับมันยากโคตรโคตร มันยากโคตรโคตร
อ๋อรู้แล้ว
เรียนรู้ลองเดินตามคนเอ็มไป
แป๊บนึงนะ ดูก่อน
ไม่ได้
อ๋อ นี่ไง นี่ไงออกได้แล้ว เนี่ย
เฮ้ย
ก็จะออกได้ต้องกระโดดเอา หูด่านหนังสือ
จะยากไปไหนครับพี่
ดูหน่อย
ให้ด่านหนึ่งแม่งก็
ด้านนี้ต้องกระโดดดูอะ โดดหน่อย
พี่เหนือเริ่มเห็นทางออกแล้ว
ไอเสียทางตันดิ เสือกมันเป็นทางตัน
คุณผู้ชมผมขอเถอะ โกงได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พระเจ้าห้ามโกง
โอ้ ยากมาก
โคตรยาก
พี่เหนือทางออกอยู่ทางนู้นหรือเปล่า ที่มันมีทางเบอร์
ตรงแล้วตรงแล้วฮึบ มองมองมอง
ทีละทีละ
ไหนอะทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทีละทีเดียวแล้วแกเข้าไปในนั้นได้ไงอ่ะพี่ไม่มี ทางเข้าให้พี่เข้า
ก็เดินหา ก่อนนะโอ้โหคุณเหนือมันอยู่ใกล้ทางออกมากเลย
แล้วผมจะเข้ายังไงเนี่ยเข้าไปด้านในเนี่ยผมเข้าไม่ได้
เหมือนพี่เหนืออยู่ใกล้ทางออกมากเลย
โอ้
น่ะ พี่เหนือทางออกตรงนู้นใช่ปะ
ไม่ใช่ที่ทางเข้า
ให้ผมไปรับไหม
รับหน่อย
แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมเริ่มหลงแล้วเนี่ย
เนี่ยทางออกทางนู้น
เดินไป
มาแล้วคุณเหนือ ตรงนี้
บอกแล้ว
ลองหาก่อน ตอนนี้เหมือนจะใกล้ทางออกนะ โอ้คุณเหนือ ผมไม่ได้ใกล้แล้วครับคุณเหนือ
ทำไม
ผมรู้แล้วว่าทางออกอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผมต้องออกไปตรงจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้ แล้วออกไปตรงนั้นได้ไง ไง เลาะไปเลาะไป
นี่มันตัน
คุณเหนือ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่มีทางออกคุณดู มาทางถึงทางออกมันก็ตัน
อย่างนี้แนะนำ
มันทุบเลยนะ
เออ พี่ไปเถอะ
โอเค อ๋อคุณเหนือครับ
ทำไม
ห้ามมาทางนี้นะฮะ
ทำไม
ดูคุณรู้เลย ทางมันเป็นทางลับใต้ดินครับการออกอะ การออกมันเป็นทางลับใต้ดิน เมื่อกี้ผมทุบแล้วผมเห็น ตรงนี้เดี๋ยวผมกั้นไว้ นี่กั้นตรงนี้ไว้ออกไม่ได้
แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย
มันต้องหาเป็นทางลับใต้ดินนะครับ มันจะมีทางลับใต้ดินอยู่
ใต้ดินเหรอ ทางลับใต้ดิน นี่
มันอาจจะซ่อนอยู่ใน ใต้หนังสือก็ได้
นี่ทางลับใต้ดิน ต้องหาอีกแล้วใช่ไหมทางลับใต้ดอยเนี่ย
ทางลับใต้ตีน
ใต้ดิน ก็จริงว่าทางลับใต้ดิน เรียนจังเลย
อยากออกไป
โหยากเลย
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ